เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในขณะที่ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติต่างพากันอกสั่นขวัญหายกับการบุกยึดสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิและดอนเมืองของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย แต่สำหรับจิตราคชเดชและคนงานไทรอัมร่วม สามพัน คน มันเป็นวันที่ยากจะลืมเลือน เพราะเป็นวันตัดสินของศาลแรงงานกลางจังหวัดสมุทรปราการ ในคดีที่ยื่นฟ้องโดยบริษัทบอดี้แฟชั่นประเทศไทย บริษัทลูกของกลุ่มธุรกิจไทรอัม เพื่อขออำนาจศาลเลิกจ้างจิตราคชเดช ประธานสหภาพแรงงานไทรอัมอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย จิตราและเพื่อนๆร่วม ห้าสิบ คน ได้เดินทางไปถึงศาลแรงงานแต่เช้าตรู่ แต่กว่าผู้พิพากษาจะอ่านคำตัดสินก็ร่วมเที่ยง และผลการตัดสินของศาลก็เป็นดังเช่นที่บริษัทบอดี้แฟชั่นคาดการไว้ คือศาลแรงงานได้ตัดสินว่าจึงอนุญาตให้ผู้ร้องเลิกจ้างนางสาวจิตราคชเดช กรรมการลูกจ้างผู้คัดค้านได้ จิตราคชเดชถูกฟ้องร้องโดยบริษัทบอดี้แฟชั่นว่าสร้างความเสียหายให้กับบริษัทด้วยการใส่เสื้อไม่ยืนไม่ใช่อาชญากร คิดต่างไม่ใช่อาชญากรรม ไปออกรายการทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในคำพิพากษาส่วนใหญ่ระบุถึงกรณีของจิตราคชเดช กับกรณีของโชติศักดิ์อ่อนสูง และการหมิ่นพระมหากษัตริย์ ในคำตัดสินครั้งนี้เขียนไว้ว่า
ศาลแรงงานกลาง สมุทรปราการ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความแพ่ง บริษัทบอดี้แฟชั่น ประเทศไทยจำกัด โจทก์ นางสาวจิตรา คชเดช จำเลย เรื่อง ขอใช้สิทธิทางศาล ขอเลิกจ้าง ผู้ร้องยื่นคำร้องว่าผู้คัดค้านเป็นพนักงานและเป็นกรรมการลูกจ้างของผู้ร้อง ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้คัดค้านได้ออกรายการโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด ในรายการกรองสถานการณ์ โดยใส่เสื้อยืดสีดำ มีข้อความว่า ไม่ยืนไม่ใช่อาชญากร คิดต่างไม่ใช่อาชญากรรม โดยมีการประกาศให้ทราบว่าผู้คัดค้านเป็นประธานสหภาพแรงงานของผู้ร้อง มีผลทำให้ผู้ร้องเสียหายเป็นอย่างมาก สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ นายโชติศักดิ์อ่อนสูง ได้เข้าชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ และไม่ยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี จนกระทั่งนายโชติศักดิ์อ่อนสูง ถูกดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นพระมหากษัตริย์ กระทำของผู้คัดค้านทำให้เสียหายต่อชื่อเสียงของผู้ร้อง ลูกค้าและประชาชนทั่วไป คว่ำบาตรสินค้าของผู้ร้อง นอกจากนี้ พนักงานของผู้ร้องและประชาชนต้องการที่จะเรียกร้องให้ผู้ร้องดำเนินการกับผู้คัดค้านทั้งทางวินัยและทางกฎหมาย ผู้คัดค้านจึงได้ยื่นคำร้องขอเลิกจ้างผู้คัดค้านกรรมการลูกจ้างเป็นคดีนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกา นายโชติศักดิ์อ่อนสูงกับพวก ได้ไปมอบตัวต่อพนักงานสอบสวนที่สน.ปทุมวัน พนักงานสอบสวนตามคำสั่งรองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้แจ้งข้อกล่าวหานายโชติศักดิ์ว่าหมิ่นพระมหากษัตริย์ ไม่เคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี ตามพรบวัฒนธรรม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก มาตรา หก และมาตรา สิบห้า พรกวัฒนธรรมแห่งชาติ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มาตรา หก วงเล็บ สาม และประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในวันดังกล่าว นายโชติศักดิ์กับพวกได้สวมใส่เสื้อยืดสีดำ เขียนข้อความบนเสื้อว่า ไม่ยืนไม่ใช่อาชญากร คิดต่างไม่ใช่อาชญากรรม ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ผู้คัดค้านได้สวมใส่เสื้อยืดสีดำ มีลักษณะเช่นเดียวกับนายโชติศักดิ์อ่อนสูง สวมใส่เสื้อไปออกรายการสถานีโทรทัศน์ เรื่องกองสถานการณ์วาไรตี้ ในหัวข้อทำท้องทำแท้ง ต่อมากลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ซึ่งมีความเห็นทางการเมืองตรงข้ามกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ได้กล่าวหาว่านายโชติศักดิ์และผู้คัดค้านเป็นกลุ่มเดียวกับพันตำรวจโททักษิณได้ร่วมกันหมิ่นพระมหากษัตริย์ ทั้งได้ร่วมกันหมิ่นเบื้องสูง และได้แบ่งหน้าที่กันทำ ทั้งเรียกร้องให้ประชาชนทั่วไปทำร้าย ผู้คัดค้านทั้งเรียกร้องให้ประชาชนโทรศัพท์มาด่าผู้คัดค้านที่บริษัทผู้ร้อง หรือต่อต้านไม่ให้ซื้อสินค้าของบริษัทผู้ร้องด้วย ซึ่งผู้คัดค้านเองไม่ใช่คนในกลุ่มพันตำรวจโททักษิณ การที่ผู้คัดค้านสวมใส่เสื้อยืดดังกล่าวออกรายการโทรทัศน์ ผู้คัดค้านได้ซื้อเสื้อยืดดังกล่าวมา เพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้คดีของนายโชติศักดิ์ โดยผู้คัดค้านเข้าใจว่าสิทธิในการต่อสู้คดีในชั้นศาลเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่สามารถกระทำได้ ทั้งกฎหมายได้รับรองสิทธิดังกล่าวไว้ด้วย ผู้คัดค้านไม่ได้กระทำความผิดใดๆ ต้นเหตุที่ทำให้ผู้ร้องอาจได้รับความเสียหาย เกิดจากการวิเคราะห์ของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และเกิดจากการปลุกระดมของสื่อมวลชน ปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยจึงมีว่า กรณีมีเหตุสมควรที่จะอนุญาตให้เลิกจ้างนั้น จึงต้องทำความเข้าใจคำว่า เหตุสมควรก่อน กล่าวคือ คำว่าเหตุตามความหมายของพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมายความว่า สิ่งหรือเรื่องที่ทำให้เกิดผล ส่วนคำว่าสมควร หมายความว่า ควรยิ่งหรือเหมาะสมยิ่ง ดังกรณีที่พิพาทจึงเป็นการพิจารณาว่า เหตุคือ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ผู้คัดค้านได้สวมใส่เสื้อยืดสีดำ เขียนข้อความว่า ไม่ยืนไม่ใช่อาชญากร คิดต่างไม่ใช่อาชญากรรม ออกรายการโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด และผลก็คือ ผู้ร้องได้ขออนุญาตเลิกจ้างผู้คัดค้านเป็นคดีนี้ ดังนี้ การที่ผู้ร้องขอเลิกจ้างผู้คัดค้านนั้น เป็นการเหมาะสมหรือสมควรหรือไม่นั่นเอง ข้อนี้เมื่อพิจารณากิจการของผู้ร้องที่ผลิตชุดชั้นในสตรีจำหน่าย กับการที่ผู้คัดค้านไปออกรายการโทรทัศน์กรองสถานการณ์วาไรตี้ เรื่องทำท้องทำแท้ง ย่อมเห็นได้ว่า รายการโทรทัศน์ดังกล่าวไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของผู้ร้อง หรือรายการสถานีโทรทัศน์ดังกล่าวไม่น่าจะทำให้ธุรกิจของผู้ร้องเสียหายได้ แต่การที่ผู้คัดค้านสวมใส่เสื้อดำที่เขียนข้อความว่าไม่ยืนไม่ใช่อาชญากร คิดต่างไม่ใช่อาชญากรรม ออกรายการโทรทัศน์ทั้งที่ผู้คัดค้านทราบว่าพนักงานสอบสวนได้ดำเนินคดีกับนายโชติศักดิ์อ่อนสูง ในข้อหาไม่เคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี และข้อหาหมิ่นพระมหากษัตริย์ ซึ่งในวันเข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน นายโชติศักดิ์ได้รณรงค์ให้ประชาชนผู้เห็นด้วยกับตนให้ใส่เสื้อดำ ที่มีข้อความดังกล่าว ข้อนี้เมื่อพิจารณาจากวิญญาณประชาชาติย่อมเห็นได้ว่าวิญญาณประชาชาติของไทยมีเอกลักษณ์ต่างจากชาติอื่น ซึ่งเป็นที่ยอมรับหรือเป็นที่ทราบกันดีว่า ประชาชนคนไทยให้ความเคารพยกย่องเทิดทูนพระมหากษัตริย์ ใครจะบังอาจดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ได้ เมื่อพิจารณาว่าผู้ร้องประกอบธุรกิจผลิตชุดชั้นในสตรีออกจำหน่ายเพื่อหากำไร สินค้าและชื่อเสียงทางการค้าของผู้ร้องเป็นที่รู้จักดีของประชาชน แต่ผู้คัดค้านกลับกระทำการให้มีการเรียกร้องต่อต้านสินค้าผู้ร้อง ย่อมทำให้เสียหายต่อยอดขายหรือชื่อเสียงทางการค้าของผู้ร้อง เพราะการกระทำของผู้คัดค้านยังเป็นเหตุให้พนักงานผู้ร้องแตกความสามัคคีแยกเป็นสองฝ่ายดังนี้ หากผู้คัดค้านยังทำงานกับผู้ร้องอีกต่อไป ย่อมไม่เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่าย การที่ผู้ร้องขอเลิกจ้างผู้คัดค้านจึงเป็นการสมควรแล้ว จึงอนุญาตให้ผู้ร้องเลิกจ้างนางสาวจิตรา คชเดช กรรมการลูกจ้างผู้คัดค้านได้ คำขออื่นให้ยก
โหกินเจทั้งสามเดือนไปวัดไหนก็บนบานตลอดเลยใส่ต้องจะต้องเลิกแล้ว สู้อำนาจเงินไม่ไหว
ว่าในศาลสุดท้ายคนตัวเล็กกว่าก็ต้องรับรับไอ้ความผิดไปอะไรอย่างเงี้ย
แบบ เขาต่อสู้เพื่อคนอื่นเยอะอะไรเงี้ยนี่เหรอผลการตอบแทนอะไรของคนที่ทำเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ย